กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้ทำการทดลองทดสอบประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันวัคซีน ในการป้องกันเชื้อโอมิครอน ก็คือเก็บเอาตัวอย่าง ของผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วในสูตรต่างๆ เจ็ดแปด สูตรนี้นะครับ เอาไปทดสอบ เพื่อดูภูมิ ภูมิคุ้มกันมันขึ้นแค่ไหนครับ ทั้งหมดได้แปดสูตร จากแปดสูตรที่ไปเก็บตัวอย่างมาเนี่ย พบว่าภูมิคุ้มกัน ในเลือดหรือว่าในซีรั่ม ที่เคยต่อสู้กับเดลต้าได้ค่อนข้างดีนะนะครับ แต่ว่าพอมาเจอกับเจ้าโอมิครอน ภูมิมันลดลงทุกสูตรเลยครับ ก็สอดคล้องกับข้อสันนิษฐานที่ว่า โอมิครอนเนี่ย มันจะหลบมันจะหลีกวัคซีนได้ เหมือนกับที่หลายๆประเทศที่เขามีข้อมูลแบบนี้ครับ นะ ฉะนั้นสรุปก็คือว่า โอมิครอนเนี่ย มันสามารถหลบหลีก วัคซีนได้ นะดีกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเดลต้าอัลฟา นะครับ ผลจากการที่มันหลบมันหลีกวัคซีนได้นี่นะครับมันก็เลยทำให้ ประสิทธิภาพประสิทธิผลของวัคซีน มันพลอยที่จะลดลงไปด้วย นะฮะทุกสูตรเลยนะ ฉะนั้น จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อให้ภูมิเนี่ย มันมากพอที่จะลด ความรุนแรงของเชื้อ คือติดแล้ว มันจะไม่รุนแรง ลด การป่วยหนัก ลดการเสียชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเสี่ยงนะครับท่านผู้ฟังครับ ผู้ที่เสียชีวิตสองรายในประเทศไทยเราจากการติดเชื้อโอมิครอนเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้สูงวัย แปดสิบสี่ แปดสิบหก แล้วก็มีโรคประจำตัว นะครับ มีข้อมูลจากผู้อำนวยการกองควบคุมโรค และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินคุณหมอเฉวตสรรนามวาท พูดถึง สถานการณ์ บอกว่าสถานการณ์จริงในช่วงแรก จากการทำฉากทัศน์ จะเห็นได้ว่า สถานการณ์เนี่ยดูจากฉากทัศน์ดูจากกราฟเนี่ย มันไต่ระดับ เส้นสีเทาไปสู่สีดำนะ แต่ตอนหลัง หลังจากที่มีการแจ้งเตือน นะฮะ ให้มีความเข้มข้นขึ้น ก็ทำให้สถานการณ์จริงลดลงมาอยู่ในระดับสีเทา จากกราฟที่ขึ้นไปทางสีดำ ลดลงมาสู่กราฟเส้นสีเทา นะฮะ แล้วถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็จะทำให้ แนวโน้มมาสู่เส้นสีเขียว นะฮะ ส่วนยอดการเสียชีวิตนี้ นะครับยังอยู่ในระดับต่ำตามที่คาดการเอาไว้นะฮะ ส่วนจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวล่ะครับ